สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ คุณได้แปดดาบนะคะ เขาได้สิบคทา วันนี้อาจจะมีปัญหานะคะเข้ามานะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยในวันนี้ หรือว่าเป็นปัญหาเก่านะคะ คุณยังหาทางออกไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินเรื่องสุขภาพ หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะยืดเยื้อเรื้อรังอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นปัญหาของชีวิตคู่อะเนาะ ตัวเขาสิบคทาเหนื่อยพอๆกับคุณค่ะ แต่ถึงเขาจะเหนื่อยอะ เขาก็ยังมีความตั้งใจที่จะไปต่อนะคะ เขายังมีเป้าหมายที่ เอ่อ ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ส่วนตัวของเขาเลย การงานการเงินหรือเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ยังไงเขาก็ยังไปต่อกับคุณ อันนี้เบาใจได้นะ มีพลังงาน Be assertive นะคะ จงมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณนั้นทำได้ทุกอย่างเอาชนะทุกปัญหาได้ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็ยังแบบเหมาะสมที่ได้รับความรักจากคนรักของคุณนะคะไพ่ New Love ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงคนรักใหม่ แต่หมายถึงการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาดีๆในความสัมพันธ์มันก็จะกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตรักของคุณ รับพลังงานบวกนะคะ